นั่นคืออุปราช ครองแว่นแคว้นอวันตีในภาคตะวันตกของอินเดีย พอข่าวพระชนกจวนจะทิวงคตอโศกราชกุมารพร้อมกับ ความร่วมมือร่วมใจของเสนาบดีชื่อว่ารัฐคุปอมาตย์ ได้ร่วมกันกระทำรัฐประหารขึ้น โดยปลงพระชนพระเชษฐาเสีย เวลานั้นพระเจ้าอโศกยังไม่ได้เป็นชาวพุทธแต่ยังเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์กับศาสนาอาชีวกะตามพระราชมารดาและพระราชบิดาคือพระราชบิดาน่ะเป็นพราหมณ์ส่วนพระราชมารดานั้นเป็นสาวิกาในศาสนาของพวกอาชีวกะและพวกชีเปลือย เพราะฉะนั้นเมื่อจัดการกับพระเชษฐาแล้วอโศกจะต้องปราบจลาจลภายในประเทศยุ่งยากอยู่อีกถึง4 ปีเต็มๆจนกระทั่งในเสวยราชสมบัติหลังจากที่ปลงพระชนพระเชษฐาแล้ว4 ปี เพราะเหตุนั้นในศิลาจารึกต่างๆของสมัยพระเจ้าอโศกเราจะอ่านค้นพบประวัติรายละเอียดเกี่ยวกับ การงานที่พระองค์ได้ทำมามากมายเหลือเกินศิลาจารึกเหล่านี้ ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียและกองโบราณคดีได้ขุดพบทั่วประเทศอินเดียแล้วกว่า40 หลักด้วยกันและเข้าใจว่าที่ยังหาไม่พบและกำลังจะขุดพบกันเรื่อยๆยังมีอีกมากมายทั่วประเทศทีเดียว ลักษณะศิลาจารึกนั้นโดยมากสลักอยู่บนเสาหินซึ่งอาบน้ำยาชนิดหนึ่งให้มีเงาวับคล้ายๆสีปีกแมงทับหรือไม่ก็เป็นสีปีกอย่างกระเบื้องเคลือบในปัจจุบันนี้ แล้วอักษรที่ใช้จารึกก็เป็นอักษรสองอย่างอย่างเรียกว่าอักขระพราหมณีอีกอย่างเรียกว่าอักขระขาโรถีสองอย่างด้วยกันอักขระพราหมณีกับอักขระขาโรถีซึ่งเป็นอักขระอินเดียโบราณที่เก่าแก่ที่สุดที่ได้ค้นพบกันขึ้นและก็ใช้คำจารึกนั้นเป็นถ้อยคำภาษาบาลีเป็นถ้อยคำมคธ แต่เป็นมคธรุ่นเก่าแก่มาก นอกจากจารึกตามเสาเหล่านี้แล้ว กองโบราณคดียังค้นพบตามหินผาต่างๆตามถ้ำต่างๆกันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการประมวลชีวประวัติและผลงานของจักรพรรดิที่มีบุญคุณต่อพุทธศาสนาอย่างใหญ่หลวงองค์นี้เราจึงมีโอกาสศึกษาละเอียดทุกแง่ทุกมุม อาจจะพูดได้ว่ามูลเหตุที่พระเจ้าอโศกมาเลื่อมใสพุทธศาสนาก็เกิดจากผลแห่งการทำสงครามประหัตประหารชีวิตมนุษย์อย่างอเนกอนันตัง คือในปีที่8หลังจากที่พระองค์ทำราชาภิเษกแล้ว พระองค์ได้รบชนะกองทัพอริราชศัตรูทั่วทุกด้าวแดนต่างๆจนกระทั่งเสด็จกรีธากองทัพใหญ่มาตีแคว้นกลิงคราชแคว้นกลิงคราชท่านทั้งหลายได้อ่านวรรณคดีชาดกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเวสสันดรชาดกท่านคงจะขึ้นใจได้ดีว่าแคว้นกลิงคราชนะสำคัญอย่างไร กลิงคราชปัจจุบันได้แก่โอริสา แคว้นเรียกว่าแคว้นโอริสาอยู่ทางอินเดียตอนใต้ถัดจาก มคธลงมาปัจจุบันเรียกโอริสาในโบราณเรียกว่ากลิงคราชมีเมืองหลวงที่ว่าทันตปุระทันตปุระ แคว้นกลิงคราชเป็นแคว้นที่ต่อต้านกองทัพแสนยานุภาพของจักรพรรดิอโศกอย่างเหนียวแน่นที่สุดเพราะฉะนั้น อโศกจึงต้องทุ่มเทรีพลสกลไกรเพื่อจะ เผด็จศึกในครั้งนี้และในที่สุดในการที่ทรงทุ่มเทรีพลสกลไกรเพื่อจะเผด็จศึกนี้เองได้ทรงประหัตประหารชีวิตของประชาชนต่อหน้าพระพักตร์ถึงแสนเศษ และผลแห่งการทำสงครามครั้งนี้ก็นำมาซึ่งความสลดสังเวชใจอย่างใหญ่หลวงต่อจักรพรรดิองค์นี้พระองค์ได้กล่าวในศิลาจารึกว่า หลังจากข้าได้ราชาภิเษกได้8 ปีข้าได้กรีธากองทัพใหญ่ไปสู่กลิงคราชเพื่อจะปราบดาวดับกรทั้งหลายให้พ่ายแพ้ ในท่ามกลางสงครามและสมรภูมิกลิงคราชนี้เองทหารของข้าได้ประหัตประหารชีวิตผู้คนสมณะชีพราหมณ์เด็กทารกและผู้หญิงที่ไม่มีอาวุธต้องตายไปต่อหน้าต่อตาจำนวนกว่าแสนคนและประชาชนมากหลายที่ได้ รับความทุกข์ทรมานจากผลแห่งการรบครั้งนี้ หลังจากนั้นข้าก็มีความสลดสังเวชใจสิ่งที่ประทับใจในตัวข้าก็คือว่าความกำสวนสลดความทูลพระเวทความร่ำไห้